เฮ้ย ยังลงทุนเว้ย ถอยรถกระบะ แย่ไข่มดแดง อู้เมีย โอ้มดแดงกัด สวัสดีครับผมสายชลคนโก้เด้อ หาอยู่หากินคือเก่าแล้วพี่น้องก็อยู่บ้านเอง อยู่กับ ไอ้สวน ไหลนาสวนผสมของนาเมียเด้อเมียกำลังแย่ไข่มดแดง ผมแพ้มดแดงนะ โอ้ยยังเมียยังขยัน <laughs> ผัวไม่ทำเลยทำเองก็ได้ ยังลงทุน สั่งให้เอารถกระบะ ขึ้นหลังรถกระบะเฉย เนี่ย
นั่งนี่ก็ใส่มาแล้ว
มันให้จับไปให้ โอ้ กัด
จ้ะ นั่งนี่ไม่ไปเอานั่งหนานั่งนี่ก็ค่อยมีไข่
แป๊บนึงมา ไม่มี ช่วยเมียทำก่อน วันนี้ให้เป็นนางเอกเด้อวันนี้เด้อให้เป็นนางเอกเด้อวันนี้
โอ้ยไม่ได้ไข่ใหญ่ๆ
นี่โอ้ ได้หลายไหม
ไข่ใหญ่ๆ
ไข่ซ้ำใหญ่ พอดีไปแกงใส่ผักหวานเดียววันนี้เอาผักหวานมาจากวังน้ำเขียว
มันไปเอาละไข่นะ
พอได้เวลาแล้ว เอายิกจะลังนี่กับพ่อนี่
แค่ล่างขนาดน่ะเอาไปลองแค่นั้นพอละ นี่ก็ไข่ใหญ่ที่กัน
ไข่ใหญ่เมียบอกไข่ใหญ่กับใหญ่กัน
มีไข่ไอ้รุ่น
แล้วค่อยไปเรียกให้ยายเรียกก่อน ตาแกนึกหิวแกงผักหวาน ให้ได้ซื้อรถไป เดี๋ยวจะขยับรถมาตรงนี้เด้อครับตรงเนินนี่แหละ แง่ลังนู่น เฮ้ยเธอลังไงเฮ้ย บอสนี่น่ะ โอ้แล้วเขาแง่แล้วนี่วะ
แง่แล้ว จะล่างนานอะไรล่างนานอะไร
ถ้าไม่ใช่
เอามาที่นี้ไก่นาแล้วเราเหยียบ
สวนหน้าก็ ไม่ได้กินเลย อ้าวอู้เลี้ยงงัวนี่ โอ้หนุ่มเลี้ยงงัวไปนู่น หนุ่มอู้ ไหลนาสวนผสมแกกำลังถอนถั่วดินนะ
นั่งบนแค่นั้น
งัวแกก็หลายหลาย เอาปิดประตูทนายเดี๋ยวพ่อจะกลับรถละ นี่แหละชีวิตบ้านเองกันนี่แหละพ่อพี่น้องไม่ว่าจะกันไหนหรอกคือกันหมด หาอยู่หากินกันนี่แหละก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอกวะ นานๆมาก็หากินนี่กันนี่แหละ ใช่ไหมครับน้องเชฟสวัสดีแล้วครับ น้องเชฟมาทำไมเนี่ย
มาสายไข่มดแดงเลย
มาสอยไข่มดแดงไงอยู่แต่กระหลด โอ้ ลูกชายอยู่แต่กระหลด มีลูกชายคนเดียวก็ยังหนามึนมึนไหม มึน <laughs> ยอมรับเจ้าของเลย มึนหลายไหม
หลาย
นี่ยายขึ้นจะขยันไหม
ฮะ
ยายขึ้นขยันไหมนี่
ขยัน
ที่พ่อนำหากินขยันไหม
ขยัน
ไม่ใช่อยู่ปไหนแล้วครับบอกท่านผู้ชมเนาะ
สองครับ
ปีหน้าขึ้นป.2สอบไปที่เท่าไหร่ป.1
13ครับ
13แน่นอนจริง นักเรียนมีกี่คน
20
20ได้ที่13แน่นอนไม่รู้ผมสุดยอดมาขามป้อม เมียก็กำลังสวย แม่นายกำลังสวย
ดู
นะพ่อถอยรถไปให้แม่ก่อน
ไหน ไม่ยังเจอตัว
ชักเลยพ่อผม ชักใช้ตรงนี้ไม่รู้ เมียสั่งให้พ่อ อย่างขยันเมียชักเมียใครขยัน
เสื้อไทยไซส์ไหนครับดูได้
ครับ ถึงอยู่หรอ เบ็ดไปเวียงมาเช้าไม่ได้หรอก อยู่ในเมือง นั่นโพดใช้ชีวิตบ้านนอก เป๊ก ข้างบน ในหลังมัน หลังนี้หลังเดียวพ่อวะ พ่อเด้อ เล็งดีๆวะเหรอ เมียขยันคือไม่เท่าแหละไม่เท่าก็อยู่กันนี่แหละคือเมียแหละ ผมก็ขยันนะแต่ผมแพ้หมดแดงโอ้ไข่หลายจริงเลย ลวงหมดทะเล อาหารของ คนชั้นสูงอย่างสูงสูงจริงอะ ที่พ่อแม่ เดี๋ยวนี้ไปอยู่ก็ยอด ดูว่าเริ่มจะเกาจะคันแล้ว ผมไม่ค่อยจะถนัดกินเท่าไหร่นะครับ พึ่ง ต่อแตนหมดแดงหมดเลย กินไม่ค่อยเป็นครับแพ้กินแล้วเสียงคันปากเลยไม่ค่อยอยากกิน นำเมียมาเฉย มันหมดแล้วนะ มา จ้าไปเมียกัน ไป ลุยพ่อเด้อลังเลย
ไข่ก็เห็นไข่เลย
นั่นเธอไปขาดหวังขักโพดแล้ว แม่ไป ต้มใส่ ปลาขาวหน่อยเลยเนาะปลาช่อน ยังคือแล้วนี่หมดแดง
เนื้อปลาเด้อยู่ในตู้เย็นเต็ม
เนี่ยเมียมีโครงการจะแกงเนี่ยปลาช่อนนี่แก เห็นไม่ได้ซะเลย
พอมั่งแหละพอ
นี่นะครับชีวิตบ้านนอกเองก็นี่แหละพ่อพี่น้องเอ้ยอยู่ในเมืองก็ไม่ค่อยได้หาหรอก ขับแต่รถแต่เรือ สุดท้ายนี่ใครกำลังเดินทางไกลๆเดินทางทางความปลอดภัยด้วยพ่อพี่น้องทางไปเลยครับ จากผมสายชลคนโก้พูดเร็วเหมือนเดิม สุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้าอยู่ดีมีแฮงกันทุกคนเด้อพ่อพี่น้องสวัสดีครับ